ปาดครับพี่น้องครับนี่เป็นตะสอนให้นะครับผมสำหรับข้าวเจ้านาปังอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือว่าเป็นข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นที่สุดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เพียง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันเท่านั้นนะครับผมนี่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับผมอย่างน้อยหนึ่งตันต่อไร่เลยทีเดียวนะครับผมในเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องครับนี่เป็นตะสอนให้นะครับผมสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า C เจ็ดห้า ครับผมอุ้ยถอกแล้วครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะ พาพี่พาน้องนะครับมาทงไฮทงหน้าคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้ไตเติ้ลให้พี่น้องพ้องปายนะครับได้รับฟังกันแล้วนะครับว่า สำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเจ้าที่มีอายุสั้นที่สุดในประเทศไทยนะครับผมเนี่ยเนาะแล้วก็ให้ผลผลิตสูงนะครับซึ่งตอนนี้มีอายุนะครับได้ห้าสิบห้าวันแล้วนะครับ ซึ่งมีอายุการเก็บเกี่ยวเพียง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันเท่านั้นนะครับผมสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับมีชื่อว่า C เจ็ดห้า ครับผมเอาไปเบิ่งกันใกล้ๆเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เนาะอาจสิมองบ่ค่อยชัดปานใดนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับบรรยากาศแดดร่มร่มตกเนาะ หกโมงกว่าๆนะครับหกโมงแรงครับพี่น้องครับนี่มาชมทุ่งนะครับผมทงไฮทงหน้าของเฮานะครับผม C เจ็ดห้า นะครับผมเป็นข้าวเจ้าที่มีอายุสั้นที่สุดในประเทศไทยนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่สวยที่สุดนะครับผมสำหรับนาปังในรอบที่สองนะครับเพื่อสิเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับในการจะไปทำในรอบที่สามครับพี่น้องครับรอบที่สามนะครับเป็นอย่างจังวางสั้นนะครับเนื่องจากว่า ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเราสามารถที่จะทำได้จริงๆนั้นนะครับอย่างน้อยนี่สามรอบนะครับ อย่างหลายนี่สี่รอบครับพี่น้องครับนี่เนาะเพราะว่าเป็นข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยว เพียง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันเท่านั้นนะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า C เจ็ดห้า ครับพี่น้องครับนี่เนาะในพื้นที่ทั้งหมดนะครับอยู่นี่ประมาณสิบห้าไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับมีอายุได้เพียงห้าสิบห้าวันออกห่วงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ดเป็นตาสอนให้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาเอาใจพี่น้องป้องไปนะครับเดี๋ยวเราฟังกันนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี่ของเขาเนาะ จุดเด่นของเขานะครับก็คือเรื่องของ อา อายุการเก็บเกี่ยวนะครับเจ็ดสิบห้าวันนะครับมาเบิ่งอีกหนึ่งไฮหน้าครับผม ทางนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ไฮหน้าทางนี้ครับผมป้าทางนี้ยังเป็นตะสอนให้นะครับผม จุดเด่นก็คืออายุการเก็บเกี่ยว เพียง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันเท่านั้นนะครับผมนี่เนาะ ซึ่งมีข้อดีตรงที่ว่า เขาดีดเขาเด้งนะครับผมรวมทั้งนะครับ หมากหญ้าต่างๆนะครับผมนี่เนาะเออบ่ทันได้แก่อยู่แต่เขาสายพันธุ์นี้ สิได้เกี่ยวแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ อ่า C เจ็ดห้า ของเรานะครับก็จะได้เกี่ยวแล้วนะครับอ่า แต่หญ้านะครับที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปจนถึงนะครับผม ข้าวดีดข้าวเด้งนี่ ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับผลปรากฏว่าข้าวสายพันธุ์นี้จะได้เกี่ยวแล้วครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผมอืม แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของผลผลิตนะครับ ปกติแล้วเขา ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นๆนี่ หมากสิบ่ดีผลผลิตสิบ่ดีนะครับแต่ว่าข้าวสายพันธุ์นี้ครับ C เจ็ดห้า เบิ้งนะครับการจับหมากจับห่วงครับ เบิ้งเบิ้งครับพี่น้องครับนี่ การจับหมากจับห่วงนี่ทีคักปัญญังเบิ้งเบิ้งครับผมพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่เป็นตาสอนให้เนาะ นี่ครับเขามาเบิ่งกันชัดๆครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับ C เจ็ดห้า ของเรานะครับผม นี่นะครับ ปาดนี่นะ เป็นตาสอนให้ครับผมซึ่งก็จะส่งผลนะครับทำให้ผลผลิตนะครับหนึ่งตันขึ้นครับพี่น้องครับนี่เนาะ เออ ฤดูกาลที่ผ่านมาหน้าปังรอบแรกนะครับได้ถึงตันสี่ตันห้าเลยทีเดียวนะครับซึ่งปกติแล้วข้าวที่มีอายุสั้นแบบนี้ จะได้ผลผลิตนะครับบ่ถึงตันเนาะแต่ว่าข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเบิ้งพี่น้องครับนี่เนาะ C เจ็ดห้า อย่างน้อยนี่หนึ่งตันนะครับหรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมขึ้นนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับจุดเด่นของ C เจ็ดห้า ของเรานะครับผม เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องนะครับท่ามกลางบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับผมกับ C เจ็ดห้า นะครับ จำนวนสิบห้าไร่ครับพี่น้องครับอยู่หม่องนี้เนาะ ซึ่งสิบห้าไร่ก็มีจำนวนจำกัดเด้อสำหรับเมล็ดพันธุ์ของเฮานะครับสำหรับในการที่พ่อแม่พี่น้องนะครับจะเอาไปทำนาปังในรอบที่สามนะครับ หรือว่านาปังในรอบที่หนึ่งนะครับผมในปีต่อไปเนาะมีจำนวนจำกัดนะครับผมนี่ข้าวสายพันธุ์ดีๆนะครับที่มีอายุสั้นนะครับผมนี่เนาะ ประหยัดนะครับทั้งเรื่องของเวลา เรื่องของปุ๋ยนะครับ เรื่องของน้ำต่างๆนะครับ สามารถบริหารจัดการนะครับได้ง่ายเนื่องจากว่าอายุสั้นที่สำคัญที่สุด อย่างที่ผมได้ว่าจาไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของผลผลิตนะครับที่สูงนะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ ผมสั่งจองกันเข้ามาโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับสามหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง นะครับ แล้วก็ ศูนย์ หก ห้า ครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับตอนนี้ค่ำแล้วครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขอลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสำหรับ C 75 ของเรานะครับผม